คดีของคุณแตงโมภัทรธิดานะครับนอกจากจะมีความคืบหน้าทางคดีเมื่อวานนี้แซนวิสาพัชเข้าไปรายงานตัวเป็นครั้งแรกที่สภ.เมืองนนทบุรีตามเงื่อนไขการประกันตัวแล้วก็นัดอีกที สิบเจ็ด เมษายนยังมีอีกประเด็นที่ผุดขึ้นมาครับเป็นศึกระหว่างคนที่เคยรักกันทนายเดชากับนายอัจฉริยะตอนนี้ขู่จะฟ้องกันไปฟ้องกันมาจนล่าสุดทนายเดชาโพสต์บอกว่าจะไม่ขอโต้ตอบโต้กับคนที่หิวแสงแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเน้นดำเนินคดีอย่างเดียวครับ ภายหลังนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเคลื่อนไหวในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมจนทนายเดชาต้องออกมาพูดขู่นะครับว่าจะดำเนินคดีเอาผิดอดีตเพื่อนสนิทรายนี้เพราะว่ากำลังทำให้สังคมสับสน นายอัจฉริยะได้ไลฟ์ผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทยแล้วก็พูดช่วงหนึ่งนะครับว่าตนเนี่ยคลุกคลีในการเคลื่อนไหวคดีอาชญากรรมมานานหลายปี ทำมาตั้งแต่มีเส้นผมจนตอนนี้เนี่ยหัวล้านแล้วฉะนั้นทำให้รู้จักตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนและพิสูจน์หลักฐานรวมถึงคุณหมอจากนิติเวชโดยสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเรียนจบกฎหมายหรือต้องมีตั๋วทนายความก็สามารถทำความเข้าใจได้ นายอัจฉริยะยังบอกด้วยว่าตอนนี้มีหลักฐานว่าแตงโมไม่ได้ตกน้ำจากท้ายเรือและไม่ได้เป็นอย่างคำให้การของแซนวิสาพัช ดังนั้นคดีนี้ถ้าจะปิดสำนวนจริงๆถือว่าไม่หมูแน่นอนเพราะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแตงโมตกเรือจากตรงไหน นอกจากนี้ยังบอกนะครับว่ามีคนบางคนเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนพูดพาดพิงเข้าข่ายหมิ่นประมาทตนเองซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดคดีหลังช่วงสงกรานต์ฝากเตือนอีกฝ่ายนะครับเตรียมรับหมายศาลได้เลยนี่คือฝั่งของ นายอัจฉริยะ ขณะที่คู่กรณีอย่างทนายเดชานะครับโพสต์ข้อความตอบโต้ทันควันเลยครับบอกว่านายอัจฉริยะบอกว่าจะฟ้องผมเจ็ดคดีต้องฟ้องนะครับผมจะได้ฟ้องกลับทั้งโจทก์แล้วก็ทนายโจทก์ จากนั้นทนายเดชายังบอกด้วยว่าต่อจากนี้จะไม่ขอตอบโต้กับพวกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีหรือพวกหิวแสงอีกต่อไปจะเน้นดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเดียวจึงเรียนมาเพื่อทราบพร้อมกับติดแฮชแท็กแตงโมต้องไม่ตายฟรีนะครับ นี่เป็นปมดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับแตกออกมาจากความคืบหน้าทางคดีของคุณแตงโมด้วยขณะที่เมื่อวานนี้นะครับทางคดีเนี่ยแซนวิสาพัชไปรายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีถือเป็นครั้งแรกครับตามเงื่อนไขการประกันตัวหลังถูกแจ้งข้อกล่าวหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตำรวจได้นัดแซนมารายงานตัวอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ ส่วนป.ตนุพัฒน์และโรเบิร์ตหลังรายงานตัวไปแล้วสี่ครั้งจะครบกำหนดการรายงานตัวอีกครั้งก็คือวันที่ สิบหก เมษายน แซนบอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรก็มารายงานตัวตามปกตินะครับส่วนที่กระติกสารภาพก็ไม่ได้กังวลทุกคนพูดไปตามความจริงไม่ต้องกังวลอะไรยืนยันว่าตั้งแต่วันแรกคำให้การยังเหมือนเดิมทุกอย่าง และที่ยังไม่ได้ติดต่อแม่ของแตงโมเพราะไม่รู้จักกันมาก่อน ส่วนประเด็นที่ทนายเดชาและแม่ของคุณแตงโมแจ้งข้อหาเพิ่มเพื่อเอาผิดกระติกในข้อหาทำลายหลักฐานจากการลบภาพในมือถือมีรายงานว่าตำรวจปอทได้ทำการกู้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือของกระติกเรียบร้อยแล้วนะครับและได้ส่งผลตรวจสอบโทรศัพท์กลับคืนมาให้พนักงานสอบสวนแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเกี่ยวโยงในทางคดีของคุณแตงโมมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ พนักงานสอบสวนจะรวบรวมเอาไว้ในสำนวนนะครับหากพบว่ารูปภาพหรือว่าข้อมูลที่ลบออกไปมีผลต่อรูปคดีก็จะแจ้งข้อกล่าวหาทำลายพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปครับ ก็มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าคดีของคุณแตงโมน่าจะจบภายในเดือนนี้นะครับ